กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมนะครับเรา อ่ามีสมาชิกใหม่หนึ่งคันนะ รถผมเองนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยว วี อาร์ คงต้องจอดก่อน เพราะว่า จริงๆก็อยากให้มันเสร็จนะ แต่ว่าพอดีคนตีปอกเขาเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากผ่าตัดหัวใจนะครับ ยาวเลย ยาวเลยที่ผายจอดยาวเลย นะครับ ก็คนที่เขาทำโรงกลึงเขาเข้าผ่าตัดหัวใจก็ ตอนนี้ยังไม่มาทำงานอ่ะ <laughs> ก็เลยก็เลยพักโปรเจกต์ วี อาร์ ไปก่อน ตอนนี้ เรามาอยู่กับคริสตันเลยครับคริสตันร้อยสิบ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องหน้าให้ดูเดี๋ยว นี่ นะครับก็รับตัวมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้ก็เอาลง ช่องไปเลยนะครับ แต่ว่าเป็นรูปนะ อ่ะ เจ้านี่เป็นคริสตันร้อยสิบซึ่งเป็นตัวต่อจาก อาร์ ซี นะครับ ไม่แน่ใจว่าต่อจาก อาร์ ซี ร้อยหรือ อาร์ ซี ร้อยสิบ นะ ซึ่งตัวร้อยสิบเนี่ยหน้าตามันคล้ายๆคริสตันมากๆ เพียงแต่ว่า มันจะเปลี่ยน body ท้าย ซึ่ง body ท้ายของ อาร์ ซี ร้อยสิบ ก็ยังจะเป็นทรง อาร์ ซี นะ แต่ว่าเป็นคริสตันเนี่ยมันจะทรงท้ายจะเปลี่ยน ซึ่งจะมีรูปทรงที่ค่อนข้างจะสปอร์ตนะครับ ตัวเครื่องตัวเครื่องก็ตัวเครื่องตัวเดียวกับ อาร์ ซี ร้อยสิบ นั่นแหละ จริงๆ อันนี้ถ้าเทียบกับ อาร์ ซี ร้อย มันจะพัฒนา ซี ซี แล้วก็รูปทรงของฝาสูบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ขึ้นมา ทีนี้อ่าได้มาเนี่ย ตอนแรกรถมันก็ติดแหละ ตอนอยู่กับคนขายเขาว่าติดนะ พอมาอยู่กับกูรถไม่ติดนะครับ ก็ได้งานได้งานเกือบนอนไม่หลับเลย ว่ารถมันเป็นที่อะไรไม่ติดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมเห็นคาบูป่ะ มันเสียบสายมาผิดไหม ใช่ไหมผิดป่ะ อันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ผิดหรือถูกนะครับ แต่ว่าเวลาสตาร์ทเนี่ยมัน มันมันมันเดินเบาไม่ได้ มันสตาร์ทปุ๊บมันดับไปเลย แต่ก็ติดนะ ติดแล้วก็ดับไปเลย ไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นที่ระบบ lead หรือเปล่า เพราะว่าเห็นพวกตระกูล อาร์ ซี ส่วนมากก็จะมีปัญหา เรื่องระบบแผ่น lead ซะส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงนี้ เรื่องสตาร์ทติดยากเดินเบาไม่อยู่ แต่เป็นที่คาบูหรือเปล่าไม่รู้นะ มันมีนี่เห็นแผ่นประเก็นไหมครับ เนี่ยประเก็นมันปิ้นออกมาเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่ามันเคยทำมาแล้ว คันนี้เคยทำมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำอะไร ก็ต้องมาเก็บงานนิดหน่อย คันนี้ กันตกตรงนี้ก็รู้สึกจะขาด แต่ก็เอานะรถราคานี้มันมีเล่มก็ดีแล้ว นะครับ นี่แล้วก็ถังน้ำมันยังใช้ได้ อันนี้น่าจะเป็นรูระบายหรือเปล่า รูระบายถังน้ำมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่อาจจะใช่หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจพวกเรื่องของตระกูลซูนะ ทีแรกอ่ะ ไม่คิดจะเอาคิตตันหรือว่า อาร์ ซี หรอก จะเอา อาร์ จี วี แต่ราคามันสู้ไม่ไหว อาร์ จี วี ตอนนี้ราคาแตะไม่ได้นะครับ ก็เลย ก็เลยผันมาหารุ่นเล็ก ซึ่งรุ่นเล็กที่เจอเนี่ยก็จะเป็นคิตตัน มีจะมีคิตตัน มี อาร์ ซี อากิล่า จริงๆก็จะเอา อาร์ ซี แหละเพราะว่ามันเกลื่อนกว่า อาร์ ซี มันเกลื่อนนะครับแล้วก็ทรงมันค่อนข้างจะคลาสสิก แต่โชคชะตานำพาก็เลยได้คริสตันมาคริสตันก็ไม่แย่นะคริสตันเนี่ยมันก็เป็นตัวต่อจาก อาร์ ซี นะครับซึ่งมันก็มีความคลาสสิกของมันในตัวนะเพียงแต่ว่า มันจะออกไปทางทรงสปอร์ตซะมากกว่านะครับเห็นไหมทรงท้ายมันดูสปอร์ตซะมากกว่า อันนี้ก็ได้มาในราคา สามพัน หน่อยๆนะครับโอ้ชุดสีแม่งซื้อมาใหม่เหมือนชุดสีเบิกใหม่เลยอะ แบบได้มานี่ก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับจัดว่าคุ้มแต่ว่าสภาพก็ต้องเก็บนิดนึงเก็บงานนิดหน่อย นะครับไม่ใช่ปัญหาแต่คือแม่งไม่ติดนี่แหละเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูดีกว่าเกิดมายาวแล้ว มันจะอารมณ์ประมาณเนี้ยพอติดแล้วมันเดินเบาไม่อยู่ ก็ไม่รู้นะครับมันเป็นที่อะไร ที่ที่สงสัยสงสัยเนี่ยก็ จะมีเป็นระบบของการจ่ายน้ำมันพวกคาบูกับลีดนะ ไฟเนี่ยผมไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่หรอกเพราะมันสตาร์ทติดไง เดี๋ยว เดี๋ยวมาลื้อคาบูดูกันเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยชุดสีตัวที่ชุดสีเนี่ยค่อนข้างจะไทยประดิษฐ์ไปหน่อยนะ อันเนี้ยข้างในเนี่ยมันเป็นน็อตน็อตเบอร์น่าจะเบอร์สิบเบอร์สิบร้อยแล้วแม่งเสือกเอาไอ้อะไรวะ เอาเกลียวปล่อยยัดมาแทนนะเจาะทะลุนี่เลยแล้วก็มาเจาะนี่อีกที นี่ก็เหมือนกัน ไอ้เหี้ย เนี่ยรูมันก็มีนะน่าแทนที่จะยึดดีๆหน่อยก็ไม่ได้นะอันนี้มายึดแบบแบบทำชั่วคราวแล้วใช้ชั่วโคตรเลยอะ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่มันมันก็พอจะกลบเกลื่อนและแก้ไขกันได้นะครับตรงนี้ ก็อย่างว่าลดราคาแค่นี้เอาอะไรมากมายเครื่องแม่งติดมีเล่มกระบุนแค่ไหนละ ออกมาละเดี๋ยว ต้องมาเช็คคาบูกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเหมือนรถคันนี้เหมือนเคยทำอะไรมาสักอย่างนะครับ มีร่องรอยการทำของคอลีดมาด้วยนะ ทำให้ ไอ ดี มันเข้าเยอะหรือว่าล้วงมาเปล่าไม่รู้นะ นะครับ เคยทำซิ่งมาหรือเปล่าคันนี้จริงๆเอ่อคิตตันเนี่ยอ้าวขาดหมด คิตตันเนี่ยเขาว่ามันเป็นร้อยสิบที่ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับเป็นรถแม่บ้านที่ค่อนข้างจะ แรงเลยนะ เห็นว่าเดิมๆก็ร้อยสามสิบนะครับร้อยสามร้อยสี่ จริงเปล่าไม่รู้นะ โอ้โห ไอไอ้นี่สายคันเร่งมาอยู่ตรงนี้ป่ะ ปกติสุกมันอยู่ตรงนี้ไหมท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยทะลุอย่างนี้เลยเหรอใช่ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ยเหมือนแม่งทะลวงมายังไงไม่รู้คนขายมันต้องเป็นช่างช่างอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเพราะว่าดูจากการ การยิงน็อตอาจจะเป็นช่างไฟหรือเปล่า นะครับจากการยิงน็อตการใช้น็อตใช้อะไรเงี้ยมันหน้าตามันพิลึกพิลึกเนี่ยดูดิ เจาะยึดน็อตยึดชุดสีเนี่ย เจาะทะลุเหล็กเลยแทนที่จะเอาน็อตเบอร์สิบร้อยเข้ามานะไม่ใช้เบอร์สิบร้อยนะ แต่กลับเจาะทะลุแทน ก็ไม่เข้าใจนะครับอันนี้มีปลั๊กไฟเหลือด้วยปลั๊กไฟอะไรวะ เหลืออื้อเลยเนี่ย นี่ยังผมยังไม่รู้นะว่าระบบมันเป็นยังไงบ้างอะไรติดไม่ติดไม่รู้นะ ประกับเร่งนี่ใช่ของมันไหมท่านผู้ชมมันของมันแต่ว่าไม่ใช่ตัวมันปะ มันมันยังไงอ่ะมันมันทะลุนี่เหรอปกติมันทะลุนี่ไหมของ อาร์ ซี คิตตันก็ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยได้สังเกตนะครับ แต่ว่ามาเดี๋ยวเรามาลื้อคาบูดูนะครับเขียวปีแล้วนะน่าจะเขียวโอโตลุผสมถังนะครับเพราะว่ามัน ไม่มันไม่มีปั๊มมันไม่ได้มีถังโอโตลุปนะแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยขี้ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่รู้เป็นส่วนหนึ่งของอาการที่ว่ารถเดินเบาไม่นิ่งหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะมีบ้าง แล้วก็ พวกนมหนูพวกอะไรเนี่ยดูมันก็ไม่ได้ตันนะไม่ได้ตันแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับพอดีว่าไปหาข้อมูลเจ้านี่มานิดหน่อย เห็นเขาว่าคิตตันหรือ อาร์ ซี ตระกูลเนี่ยแม่งเป็นรถที่ทนชิบหาย เขาบอกว่าแหวนหักแหวนหักแล้วยังขี่ได้ซึ่งบางรุ่นแหวนหักขี่ไม่ได้จริงเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าสองจังหวะแหวนเดี่ยวมันก็ขี่ได้นะแต่แหวนหักหนึ่งตัวบางรุ่นขี่ไม่ได้จริงเปล่าไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์มาแล้วกัน เดี๋ยวผมทำการเซตคาบูก่อนนะครับก็หลังจากที่ทำการล้างคาบูเซตคาบูนะครับ เดี๋ยวมาติดเครื่องกันนะ <laughs> อันนี้น่าจะเพิ่งเจอว่าสายคันเร่งเหมือนมันไม่ใช่ของมันไงไม่รู้ท่านผู้ชมนะสายนี่ก็ตึง อีกข้างหนึ่งที่แม่งใส่โอโตลุปแม่งก็เป็นเงี้ยเนี่ย เนี่ย มันจุกอย่างเงี้ยเอาของรุ่นอะไรมาใส่ไม่รู้เหมือนไม่ใช่ของมันนะแต่แบบใช้ร่วมรุ่นอ่ะเพราะสายนี่ดูมันก็ ดูมันก็ย่อๆหย่อนๆยังไงไม่รู้ เอาเอาเรื่องนั้นเดี๋ยวว่ากัน ไอสัตว์ล้างแล้วไม่ติดเลย เบาไม่อยู่เว้ย กระแทกคันสตาร์ทก็ติดอันนี้อีก มันไม่ใช่ของมัน เอาล่ะอยู่ๆก็ไม่ติด <laughs> เดี๋ยวดูหัวเทียนก่อนนะผู้ชมนะครับ มาแล้วหัวเทียนค่อนข้างแฉะนะ หัวเทียน อาร์ ซี มันอย่างนี้เหรอวะ มัน มันเป็นเงี้ยท่านผู้ชมใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม หน้าตาพิลึกพิลั่น นะครับก็เดี๋ยวดูดิไฟมาป่ะไฟมันน่าจะมาแหละ กำลังอัดคันนี้ค่อนข้างจะดีนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนไฟไม่มาว่ะ นี้ไฟไม่มานะท่านผู้ชมนะครับ ก็ในกรณีที่ไฟไม่มาเนี่ยของรถที่เป็นคอยรวมมันจะมีอยู่สามอย่าง หนึ่งหัวเทียนสอง คอยรวมและสามมัดไฟ เดี๋ยวลองเป็นหัวเทียนตัวอื่นนะครับว่ามันจะติดไหมนะ มันไม่ใช่ติดไหมว่าไฟจะมาไหม เหมือนไฟไม่มานะ ยอดฮิตที่มันนิยมเสียจะเป็นคอยนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเทียนที่ใช้ได้มาก่อน แต่อันนี้มันกลายเป็น ไฟไม่มานะครับ สงสัยคอยไว้ก่อน ยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วรถมันก็อายุขนาดนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปซื้อคอยดูนะ นี่ท่านผู้ชมนะครับ ถอยมาใหม่ๆเลย วิ่งไปซื้อมา เนาะมาดูกันว่าถ้าเราเปลี่ยนไอ้เจ้านี่มันจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะ ถ้าไม่ติดเนี่ยมันก็จะเป็นที่ มัดไฟนะครับ เพราะว่า หัวเทียนเนี่ยก็มีอันที่ใช้ได้ test ไม่ติดเหมือนกัน นะนึกว่าเขาจะไม่แถมไอ้สายคอยมาซะแล้ว จะได้มีจุกใช้จุกเก่านะ จุกเก่าก็ทุเรศทุเรศ มาเดี๋ยวมาลองกันนะครับ เดี๋ยวก่อนไปใส่ ผมผ่าสายมาดูนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นทองแดงด้านในมันเนี่ย ตัวยี่ห้อเนี่ย มันจะไฟไม่แรงนะครับ ไฟไม่ค่อยแรงแล้วก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ พอเห็นสายมันไหม เส้นเส้นทองแดงเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ น้อยมากเลย น้อยน้อยพอๆกับสายไฟธรรมดา แต่ว่าฉนวนมันฉนวนมันใหญ่เห็นไหมฉนวนกันไฟมันใหญ่เห็นไหม นะครับ เทียบกับสายเก่าเนี่ย ดูดิ อ่าสายเก่าเนี่ยยังจะมีเส้นที่ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าแล้วก็เยอะกว่า ก็เอาให้ติดเครื่องก่อนแล้วกัน เอ่อ น่าจะคาบูด้วยนั่นเนี่ย เฮ้ย โอ้ ไม่นิ่งเอาซะเลยนะท่านผู้ชมนะครับเอาเป็นว่า เครื่องมันติดนะ โอเคติดแล้วแสดงว่าน่าจะไม่คอย ก็สายคอยนะครับเสีย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหนเสียแต่ที่แน่ๆคือเดินเบาไม่อยู่ เดินเบาไม่อยู่แบบนี้ มีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งรั่วสองคาบูนะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปไว้แค่นี้เดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าเพราะคลิปนี้มันยาวมากๆแล้ว โอเคท่านผู้ชมเจอใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ